สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่องปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบทเยอรมันนะคะ วันนี้ก็มานั่งมุมเดิมอีกแล้วนะคะสำหรับมุมสงบตรงนี้นะ อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นมุมที่เหมาะในการที่จะมาทำคลิปนะคะ วันนี้เราจะมี 5 เหตุผลที่สามีชาวต่างชาติให้เราเซ็นสัญญาก่อนแต่งงาน มีอะไรบ้างนะเผื่อใครที่กำลังคบกับชาวต่างชาติตอนนี้เขาอาจจะให้คุณเซ็นสัญญาก่อนแต่งงาน มันมีข้อดีข้อเสียหรือมันทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้ก็เป็น 5 เหตุผลที่เขาอาจจะเราควรจะรู้เอาไว้นะคะ การที่สามีชาวต่างชาติขอให้เราเซ็นสัญญาก่อนแต่งงานอาจมีหลายเหตุผล ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการป้องกัน และจัดการเรื่องทรัพย์สินและการเงินในกรณีที่เกิดการหย่าร้างหรือปัญหาอื่นๆในอนาคตนะ ข้อ 1 ก็คือ การป้องกันทรัพย์สินส่วนตัว สัญญาก่อนแต่งงานอย่างที่บอกมักใช้เพื่อแยกทรัพย์สินแต่ละคนที่มีก่อนแต่งงานออกจากกัน โดยไม่ให้ทรัพย์สินเหล่านั้นถูกแบ่งปันหรือเรียกร้องในกรณีหย่าร้าง ข้อ 2 การจัดหนี้สิน สัญญานี้สามารถระบุได้ว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบหนี้สินที่เกิดขึ้นก่อนหรือระหว่างการแต่งงานซึ่งช่วยป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายต้องรับผิดชอบหนี้ที่ไม่เกี่ยวข้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีนะคะคุณ 3 การวางแผนมรดก หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีลูกจากความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้สัญญานี้สามารถช่วยให้มั่นใจได้ว่าทรัพย์สินจะถูกส่งต่อให้ลูกของตนตามที่ต้องการ อันนี้ก็เรียกว่าความยุติธรรม อันนี้เราก็คิดว่าน่าจะโอเค ข้อ 4 การลดความขัดแย้ง การทำสัญญาช่วยลดความขัดแย้งและความไม่เข้าใจ ในกรณีที่เกิดปัญหาการหย่าร้าง เพราะทุกอย่างถูกตกลงและเขียนไว้ล่วงหน้าแล้ว อันนี้เราว่าก็เป็นผลดีนะคะ ข้อ 5 เกี่ยวกับวัฒนธรรมและกฎหมาย ในบางประเทศ การทำสัญญาก่อนแต่งงานเป็นเรื่องปกติและเป็นไปตามกฎหมาย เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจสิทธิและหน้าที่ของกันและกันอย่างชัดเจน อันนี้เราว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ใน 5 ข้อที่เราพูดมาเนี่ยเราคิดว่าการเซ็นสัญญาก่อนแต่งงานเนี่ยมันมีเหตุผลที่ดีเราก็ควรจะเซ็น มันเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวนะคุณ นะคะ ซึ่งแต่ละ 1-5 ข้อเนี่ยมันเป็นข้อที่มีเหตุผลที่เราควรจะเซ็น เพราะใน 5 ข้อที่เราพูดเนี่ยมันคือชัดเจนมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องการที่เขาไม่เอาเปรียบแต่เราต้องอ่านรายละเอียดลึกๆเพราะบางคนเขาจะ หัวหมอแล้วเขาก็จะใส่รายละเอียดแบบ คือเราแบบเหมือนไม่ได้อะไรเลยอะ เหมือนแต่งงานแบบฟรีๆอยู่ด้วยกันแล้ว ฉันตายไปเธอห้ามเอาสมบัติเลยนะหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่โอเค แต่เราก็ต้องดู บริบทว่าเขาเขียนเนี่ยมันยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรม นะคะอย่าง 5 ข้อที่เราพูดไปแล้วเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ยุติธรรมและก็แฟร์ทั้งสองฝ่าย นะคะอย่างไรก็ตามการทำสัญญาก่อนแต่งงาน อาจเป็นเรื่องอ่อนไหวทางอารมณ์อันนี้เรา ว่ามันจริงนะคะสำหรับบางคนเป็นเราเราก็อ่อนไหวให้รักเราทำไมต้องเซ็นสัญญาก่อนแต่งงาน แต่ถ้าเกิดมันดูแล้วมันมีเหตุผลมันก็เซ็นไปเถอะไม่ต้องกลัวนะคุณ ดังนั้นควรมีการพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกันอย่างละเอียด ก่อนที่จะตัดสินใจเซ็นสัญญาใดๆมันก็ต้องมีล่ามคนไทยมาแปลให้เราแบบ แปลให้แบบ ละเอียดให้เราเข้าใจจริงๆแล้วเราค่อยเซ็น เพราะบางครั้งการเซ็นสัญญาก่อนแต่งงานมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวบางครั้งมันเป็น อย่างที่พูดไปแล้วมันเป็นกฎระเบียบของบางประเทศ ที่เขาจะไม่เอาเปรียบกันแล้วก็ใครมีหนี้สินใครก่อหนี้สินมาก่อนมันทำให้ป้องกันตัวเราเองด้วยอันนี้เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่น่ากลัว นะคะ แล้วถ้าเกิด แต่มันจะน่ากลัวก็ต่อเมื่อเราไม่รู้เรื่องแล้วเราเซ็น มันจะน่ากลัวก็ต่อเมื่อเขาไม่บอกเราล่วงหน้าแล้วพอจะถึงวันที่ จะไปจดทะเบียนสมรสแล้วเขาให้เราเซ็นเลยอันเนี้ยมันเป็น เรื่องที่สุ่มเสี่ยงมันเป็นเรื่องที่ เราเองก็ไม่โอเคแล้วเราเองก็มีความรู้สึกคุณต้องบอกเราล่วงหน้า หรือตอนนี้ถ้าใครรู้แล้วเนี่ยคุณก็ลอง ถามเขาก่อน ว่าเธอจะให้ฉันจะทำวีซ่าแต่งงานให้ฉันเนี่ยเธอมีให้ฉันเซ็นสัญญาก่อนแต่งงานไหม ถ้าเธอให้ฉันเซ็นเนี่ยรายละเอียดเป็นประมาณไหนเธอมาคุยบอก เราคุยกันก่อนนะก่อนที่คุณจะอยู่ดีๆแล้วให้ฉันเซ็นก่อนที่ใกล้ถึงวันแต่งงาน1วันหรือพรุ่งนี้จะแต่งวันนี้ให้เราเซ็นอย่างเงี้ยอันนี้มันหมายความว่ามัดมือชกคุณก็ต้องเซ็น มันไม่โอเคแบบนั้นเราว่ามันไม่โอเค แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราพูดมาแล้ว มันก็ถือว่ามันโอเคนะระดับหนึ่งถ้าเราเข้าใจนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ละเอียดอ่อนสำหรับสามีฝรั่ง สาวไทยที่เราจะแต่งงานหรือเซ็นสัญญาก่อนแต่งงานเราว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์แล้วเราควรศึกษาก่อน นะคะว่ามันเป็นยังไง แล้วเราก็เซ็น อันนี้เราก็ถือว่ามันไม่น่ากลัวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย